ในชีวิตจริงอ่ะใช่ไหมป๊าแบบเกิดแผ่นดินไหวอ่ะแล้วเคยมิสเตอร์บีเคยไปตึกที่สูงที่สุดในโลก
ครับ อือฮึ
แล้วก็ขึ้นบันไดไปสองร้อยกว่าชั้น
โอ้โห
อันนี้แค่สามสิบสี่ชั้นก็น่าจะเหนื่อยแล้วเนาะเขาสองร้อยชั้นอะคิดดู ไป
โอ้เราใช้เวลาไม่นานเนาะ
เออแป๊บเดียวเอง
ชั้นหนึ่งเราใช้ไม่กี่วิเองอะเอาจริง
ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากนะถ้าเทียบกับตอนที่เราไปดิสนีย์แลนด์แล้วเดินสองหมื่นกว่าก้าว
ผ่านไปเก้าชั้นแล้ว
ถึงชั้นยี่สิบแล้วเจ็ดละสิบหกไปกันต่อเอ้ยสี่เหรอ
สิบสี่ครับ
ดีนะมันปิดไม่หมดอะตอนแรกน้องก็จะพูดว่าสิบสี่เหมือนกันอืมแป๊บเดียวเองนะแค่ออกกำลังกายด้วยถ้าแข่งระหว่างบันไดกับลิฟต์นี่น้องว่าลิฟต์ชนะแต่ถ้าลิฟต์รอชั่วโมงรอรอสิบนาทีรอห้านาทีก็ไม่ไหวชั้นเก้าแล้ว เออถ้าบันไดหนีไฟลงลงเราลงลงไปมันจะออกไปเขตข้างนอกไหมหรือว่ามันจะอยู่ติดกับลิฟต์
อืมลองไปดูนะ
อืมใช่ เราว่ามันคงต้องออกไปข้างนอกของ เขตเดอะไลน์แน่ ฟ้าอาจตั้งแต่ตอนเรามาใช่ไหม จะได้รู้ว่าเราใช้เวลากี่วิกี่นาทีกี่นาที
เมื่อกี้ฟ้าเริ่มถ่ายชั้นยี่สิบหก ประมาณสามนาที
ชั้นสามอะ นี่ ชั้นสอง มาอยู่ตรงนั้นแหละ นั่นน่ะเป็นระเบียงเป็นระเบียงส่วนตัว
โอเค ใช่
ไปกันต่อ
เลยครับ
ต่อไปชั้นหนึ่ง
นี่ชั้นหนึ่งอยู่นี่ครับ อันนี้คือทางออกไง
อันนั้น
ออกนอกตึก
แล้วแล้วที่ลงไปอีกข้างล่างคืออะไร
ออกนอกตึกครับที่ต้นไม้
ไม่ตรงข้างล่างตรงนั้นมันมีอีก
ชั้นใต้ดิน
มีด้วยเหรอ?